ขอบคุณแกปเปอร์มากเลย
ดีขึ้นไหม
เฮ้ยมันจี๊ดจี๊ดจี๊ดเข้าหม่องปวดเลย โอ้ย มันจี๊ดเข้าตรงปวดเลยจริงๆ นี่ นี่ มันจี๊ดเข้าหม่องปวดเลย แกปเปอร์ดีมากเลย แกปเปอร์น่าจะได้เมียเป็นพยาบาลนะ เอ้า กูพูดอะไรของกูเนี่ย
เดี๋ยวหาเรื่องทำให้บ้านเขาแตก
<laughs> เฮ้ย อย่าไปพูด เขาก็รู้ที
เอ้าเหรอ
ว่าแกปเปอร์กลัวเมีย
เอ้า ทำไมไปว่าแกปเปอร์แบบนั้น
เฮ้ย แต่ว่าแม่เขาเป็น
อสม.
อสม. จริง
เขาก็เลยรู้ไง ถือไว้ก่อน
แต่ถ้าเรื่องผสมพันธุ์วัว เรื่องเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรเนี่ย หาหญ้าให้วัวเนี่ย ไปหาพ่อแม่ผม
อ๋อ
ครับ
อันนั้นคือจบจากไหนนะ
ฮะ
จบ
พ่อแม่ผม
อันนั้นพ่อแม่แกปเปอร์ อสม.
อสม.
พ่อแม่คุณอะไรนะ
เลี้ยงงัวในคุยสิเนี่ย
บอกเป็นตัวย่อตัวหยังเนี่ยที่ละเฮ้ย
ลว บ บ
ลว บ บ
ครับ
เลี้ยงวัวบ้านๆ
ไม่ใช่ครับ
อะไรครับ
เลี้ยงวัวเบ้เบ้ เฮ้ย ทำไมคุณรู้จักใจผมเนี่ย ทีแรกผมก็ตั้งชื่อว่าเลี้ยงวัวบ้านๆ นี่แหละ
อ๋อ เด็กบ้านบ้าน เราเด็กเลี้ยงวัว
เออ
อ๋อ